สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเหยียบเท้าตัวเอง
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษเท้าตัวเองแต่งตัวอย่างกับผู้นำ
เป็นคนมีมารยาทครับ ครับนะก็วันนี้ครับนะดีใจเหลือเกินครับที่นำศิลปินมาครับนะฮะสุดยอดอยู่แล้ววันนี้นะฮะแหมเกมพันหน้านี่ไม่ต้องห่วงครับแล้วคนนี้นะครับนะฮะ ผลงานเพลงเขาเนี่ยดังมากครับนะใครๆก็รู้จักหมดอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาครับนะฮะพบกับปอยฝ้ายมาลัยพรครับผมครับนะฮะ เฮ้ย มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องขออภัยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
มาพร้อมโคโยตี้ครับ โอ้โหโคโยตี้นะฮะ
เงือกเงือกกักกักมันเป็นเงือกเงือกกักกัก
มันเป็นการหนักโอ้โห
กักกัก
เฮ้ย
มันเป็นเงือกเงือกกัก
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นกากเอกกาก มันเป็นจิกจิกจักจังมันเป็นอยากได้จักจังมันเป็นบอกเอกบอกขันตึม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 เฮ้ยตึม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 เฮ้ยตึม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 ต้อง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 
เฮ้ยเฮ้ย บอกโคโย โอ้โห
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนโอ้ยใครไม่ก็ได้ตังค์
โอ้ โชว์ชั้นบนครับชั้นสองฮะ
เฮ้ย สคส
อะไรฮะ
สคส
จะเรียกมาส่งความสุขให้ป้าคุณเหรอครับ
ดูแลความปลอดภัยโคโยตี้สุนะ
เขาเรียกสอหอครับสอหอ
อสหอ
ลุกเป็นไรเป็นไรเป็นไรไหมเนี่ยเป็นไรเป็นไร
เอาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย
ลุกลุกไป ลุกลุกไปผมเรียกปอยฝ้ายมาลัยพร
ก็คุณนะประกาศเสเวอร์เลย
เอา
เอาซะผมไม่กล้าขึ้น
แล้วคุณเป็นใครนะเนี่ย
ปอยฝ้ายมาไม่ได้ต้องขออภัยกันเลยผมมาแทน
ปอยไหนครับคุณ
ปอยปีก เป็นหลานชายของปอยฝ้าย
ตามเมาชุดเหรอ
ก็เมื่อกี้คุณนะผมแต่งตัวเดินเข้ามามีน้องคนหนึ่งถามผมเลยว่า
เอาใครครับ
เนี่ยคนเนี้ย
เอาสักคนเดียว
ก็อยู่แถวนี้แหละ
เหรอเอาคนเดียว
พี่แต่งตัวอย่างนี้มีเมียหรือยัง
แล้วมียังฮะ
ตอบน้องไปเลยว่ามีเมียแล้ว5 คน
โอ้เมียมาไหม
เลิกหมดแล้ว
เอาไปเลิกทำไม
มีเมียคนแรกมันเป็นบ้าเอาแต่นอนทั้งวันชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติเอาแต่นอนประเทศไหน
จ้า จ้า เรบานอน เลิกจากเรบานอนหาเมียใหม่ในชาวต่างชาติอีกคนนี้ก็เป็นบ้าอีกแล้ว
ได้อีกแล้ว บ้ายังไงครับ
ชอบลักเล็กขโมยน้อย
ประเทศไหน
อียิปต์
ไม่ใช่ปอบ
เลิกจากอียิปต์หาเมียใหม่ในชาวต่างชาติอีก
ได้อีก
เดินปิดเปิดไฟทั้งวันทั้งคืน
ประเทศไหน
ซาวิก
ว้ายไม่ใช่สวิกไป
ลูกครึ่งมาเลเซียหนองคายพูดไทยไม่ชัด
อันนี้ลูกครึ่งอะครับ
จ้า
คุณพ่อเป็นอะไรฮะ
คุณพ่อเป็นแขก
โอ้ยลูกครึ่งครับคุณพ่อต้องเป็นแขกถูกต้องแล้วคุณแม่
เป็นเด็กเสิร์ฟ ก็เลยมาอยู่กับพี่นุ้ย
เอามาอยู่กับพี่นุ้ยฮะ
พี่นุ้ยหาเมียให้
เฮ้ยเป็นไงคนนี้
คนนี้ดีอย่างนี้เลย
โอ้ไม่ต้องอย่างงี้สิ
อยากได้อะไรก็หาให้
เช่น
ทีวีตู้เย็นพัดลมหาให้หมดเลย
ประเทศไหน
อิรัก
ติดคุกไปแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมได้มากันเพียง3 คนนะคุณนะ
อะไรฮะ เนี่ยเหรออ้าวใครครับเนี่ย
<laughs> น้องสาวน้องสาว
ใครเนี่ย น้องสาวหากินง่าย
เขามีความสามารถนะ
เอามีความสามารถไงครับ
เล่นมายากลอย่างนี้เลย
หมออ๋อ
อ่ะดูความสามารถกันดีกว่า
เขาทำอะไรฮะ
มายากล
มายากลเหรอครับ
ขอบคุณอ่ะ
อุยถ้าเล่นดีเนี่ยเดี๋ยวมารายการนี้บ่อยๆเลย
ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อนนอกจากที่นี่ที่เดียว
เพราะว่าที่อื่น
ไม่มีคนจ้าง อ่ะโชว์เลยอีหนู
ก็พูดได้อย่างนี้
Music Presta
เอ้า
ไม่ต้องล้อเล่นเอาจริงๆเลย เฮ้ยผ้าสีแดงนี่ไม่มีอะไรนะฮะจับตาดูดีๆ
อันนี้ไม่ล้อเล่นครับนะฮะ เมื่อกี้ล้อเล่นขอโทษครับ
เฮ้ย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  ฮึบ ลงเพียง หนึ่งสองสามเฮ้ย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 
โอ้ยอันนี้นอกจริงๆครับนะฮะ
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับนะฮะ โอ้ยอันนี้
เป็นไงคุณนะ
สุดยอดครับนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่นกธรรมดานะฮะท่านผู้ชม
นกยังไงฮะ
อันนี้เขาเรียกว่านกแสนรู้
รู้ยังไง
เสกให้นอนมันก็นอนเสกให้บินมันก็บินเสกให้ตายมันก็ตาย
หนึ่งรู้ สองรู้ สามรู้นะบอกแสนรู้อ่ะ
ไม่ใช่รู้อย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่แสนอย่างนั้นหรอครับ
รู้ไหมถึงเสกให้มันนอนมันก็นอน
อ๋อเอางี้ว่าครับนะฮะเสกให้หายได้ไหมครับ
ฮะ ได้ฮะ
ถ้าอยากดูเสกหายขอเสียงตบมือสักครั้งครับผมครับนะฮะ
น้องผมเรสตาเวลาตะเรสตา
สุดยอดครับ
ก่อนอื่นเสกให้นอนก่อนฮะ
เอาเสกให้นอนก็ได้นะฮะ
ครับผม เพียง ไม่นอนก็ตายมีอยู่สองอย่างอะไรคุณนะไม่ต้องกลัวเป็นความสามารถเฉพาะตัว
เอาละครับผม
เป็นไงฮะ sleep แปลว่านอนนอนแปลว่า sleep โอเคต้องเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยฝรั่ง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ซ่อนไว้ในกระโปรงหรือเปล่า
ไม่มีโอ้ยเปิด
โอ้ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือฮะ 13 ปีรับเรียนมา
ขอบคุณมาก
น้องสาวฮะน้องสาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรจ๊ะคุณนะ
นกใครยืนหนาวอยู่เนี่ยวะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ถือว่าเป็นตลกรุ่นใหม่จริงๆครับจะขำจะฮาขนาดไหนพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมพร้อมๆกันครับ
Music รัสซ่า
โอ้ยใจหายแวบ
ดูนะความสามารถของน้องสาวผม ทุกสิ่งอย่างคือการแสดงดูเพื่อความบันเทิง
อุ้ย
เป็นความสามารถเฉพาะตัว ไฟที่เตรียมมาเป็นไฟมายากลไม่ร้อน
อันนี้ไม่ร้อน
เอาร้อนเหรอเอาร้อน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 ก็ร้อน
เฮ้ย เฮ้ย ร้อนเหรอ
ไอ้ มนุษย์กินไฟ
เก็บก่อนแก้วน้ำมัน
ขอเสียงปรบมือครับ โอ้โหยัดเข้าลำไส้ถึงปอดถอดออกมาเหมือนเดิมสวยงามมาก เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับภารกิจไป
เฮ้ยทำไมเขายิ้มฮะ
เขาดีใจฮะมาเจอพี่พีเคฮะดีใจฮะดีใจฮะสวัสดีฮะเออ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 เฮ้ย
โอ้ยเขาหัวเราะครับ
เฮ้ย รัตรัตยัดเข้าลำไส้ถึงปอด1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกสักครั้งครับประมือ บอกแล้วเขาอมนานที่สุดในประเทศไทยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับนะฮะ ขอบคุณมาก
ยิ้มสวย ยิ้มสวยมากๆเลย
โอ้เขาดีใจฮะ
น้องสาว นะฮะ
อะไรครับ
ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นไม่เคยพี่พีเคเราเจอบ่อยนี่หวัดดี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 
อะไรฮะ
เขาดีใจ
อะไรครับ อะไรครับเอาป๋า โอ้ย เมื่อกี้มองไม่ถนัดแล้วครับหันหลังให้ป๋าแล้วครับ
เมื่อกี้หลับ
เฮ้ยเมื่อกี้ป๋าหลับ
มาทั้งทีให้ป๋าดูชัดๆเลย
มาเอาให้ป๋าดูใกล้ๆเลย
น้องสาวบอกว่าสบายมาก ครับอยากดูมากๆเลย
เมื่อกี้
เราเมาของในรายการเราต้องอมให้ดู
ผมให้ป๋าดู
ครั้งเดียวไอ้นี่ใจร้อน
ใกล้ๆป๋า
ดูกันแบบใกล้ๆฮะมีของดีอย่ากันแกล้งกันเป็นความสามารถเฉพาะตัว เฮ้ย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  1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขอเสียงปรบมือกำลังใจครั
ขอเสียงตบมือสักครั้งครับผมครับนะฮะ เป็นกำลังใจฮะ
บ ว้า วสวยงามมาก
อีกครั้งอีกครั้งฮะ โอ้ยทำไมเขายิ้มอ่ะเขายิ้มอ่ะ
เขาดีใจฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ ย ขอบคุณครับ
โอ้ย เอ๊ะ นานๆได้ออกทีวียิ้มใหญ่เลย
ถอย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 คุณน้าคุณน้า
โอ้ย
เฮ้ย มันใช้ทนเอานี่ว่า
บอกคนทางบ้านด้วยนะฮะที่เอาเขามาแสดงอย่างนี้ถามว่าอันตรายไหม
อันนี้บอกเลยครับว่าเราฝึกฝนมาอย่างดีนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะ
ไม่อันตรายฮะ
โรงพยาบาลนี่เราไม่เคยเข้านะฮะ
ครับผม
ครับเพราะเราไปวัดครับ
ไม่อันตรายขนาดนั้นถามว่าถ้าพองนี่มียารักษาไหม
ไม่เป็นอะไรครับไม่เป็นไร อะไรฮะ
มียารักษาไหม
อุ้ยเขาไม่เป็นอะไรจะรักษาทำไม
ไม่เป็นไรที่ขอดูหน่อยได้ไหม
โอ้ยปากเขาเรียวงามเหมือนเดิมนี่ไงนี่ดูปากที่เป็นไรที่ไหนล่ะเห็นไหมว้า
ให้คนทางบ้านได้ดูว่าไม่เป็นอะไรจริงๆนะ พี่ครับ พี่ เอาน้องผมพักผ่อนก่อนดีกว่า
เดี๋ยวอันนี้ปากหรือตับหมูครับ
เอาน้องผมพักผ่อน
ไป พักผ่อนพักผ่อน
ครับน้องผมนี่ธรรมดา
นี่ธรรมดาฮะ
ยังมีซุปเปอร์สตาร์ดาราโลกคุณรู้จักไมเคิลแจ็คสันไหม
เอ้า วันนี้ยังมีเหรอครับ โอ้ยรูปทีเดียวก็รู้แล้ว
เขาเดินทางมา
มาหรือเปล่า
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเสียงปรบมือให้กับไมเคิลแจ็คสัน
ไม่เค ย เชิญ ถอยออกไป ไมเคิลโชว์ลีลาหน่อย
ขอเสียงปรบมือมูนบอลสวยงามมากเลย
อีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งนะ อะไรนะครับ โอ้โห ตัวลอยฮะตัวลอย
เออ
ใกล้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 ๆนะฮะ นู่นเลยนู่นเลยใกล้ๆเลย
เฮ้ย เอ็นตัว 160 องศา
ดูเอ็นตัวครับ
เฮ้ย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 สวยงามมาก อ่ะ1 2 3ไม่เธอเฮ้ ขอเสียงปรบมือสักครั้งครับ
เอาหน้าด้านๆนะ ด้านซ้าย
เอาด้านขวาเอาด้าน
อย่าทำอย่าทำเขาอย่าทำเขาลูกกลัวเด็กก้าวร้าวครับ ครับก็
ครับผม
อันนี้คือส่วนหนึ่งครับจากทีมงานของ ซาไกไมเคิลครับขอบคุณมากครับ
โอเคนะฮะสิ่งของที่พวกเขาขอมานะครับซาไกครับตลกซาไกโชว์นะฮะก็คือ rhythm box นะครับมูลค่า 19,000 บาทนะฮะอยู่ที่พวกเรานะครับ ให้หรือไม่ให้เชิญลงคะแนนครับ
ครับ
เป็นงานที่ดูแล้วก็สนุกสนานนะคะ ใช้ความสามารถล้วนๆให้ค่ะ
จุใจดีครับ มีหลากแบบหลายสไตล์นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันสมกับของที่เขาให้มาไอ้ขอมาก็เลยให้ครับ
ให้แล้วกันค่ะ เพราะว่าพี่เขาเหมือนกับว่าเอาตลกกับความสามารถมาผสมผสานกันทำให้มันน่าสนใจขึ้นนะคะ
เด็กอายุ12 สามารถเต้นหนึ่งไมเคิลขนาดนั้นต้องซ้อมหนักมากเพราะฉะนั้น คนอื่นได้ไม่ได้ไม่ว่า แต่ขอให้น้องคนนี้ได้ Rhythm Box ผมให้ครับ
พี่เขาแบบว่าอมไฟในปากอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยค่ะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะคะ แต่พอมองแบบใกล้ๆแล้วอุ้ยอุ้ยพี่เขาทำได้จริงๆค่ะอะไรเงี้ยก็ให้ค่ะ
ไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้สนุกสนานอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะครับเพราะตลกเมืองไทย หาอย่างนี้ไม่ค่อยได้ครับ วันนี้ผมชอบมากครับให้ครับ
ให้ครับ
ให้ครับ ให้ครับ ถูกใจครับ
ให้ค่ะเพราะเขาจะได้ไปพัฒนาการแสดงค่ะ
ให้ครับ พี่เอาชนะใจผมครับ
นี่ คุณเจไหนบอกคนไหนเป็นญาติคุณคนไหนเป็นอะไรเนี่ย
เป็นลูกเป็นหลาน
นี่ลูกนี่ลูกไง
นี่ลูกชายครับ
ลูกเต้นเก่งมากเลยนะลูกเต้นเก่งมากนะ
คนเนี้ยนี่น้องชาย
คนนี้น้องชายคนนั้นพี่ตำรวจ
ตำรวจ
ไอ้เนี่ย
คนหลังนี่ใครครับ
เป็นหมอ
อ๋อเป็นหมอ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วอย่าไปโยกเขาสิ
อ่ะโอเคนะตรงนี้ตลกคณะซาไกโชว์ของเราเนี่ยนะฮะคะแนนที่ต้องทำให้ได้นะครับคือเกินกว่า 70 คะแนนขึ้นไป ถ้าคะแนนเกินกว่า 70 คะแนนก็ที่บอกตัวนี้
ครับ
โอเคคะแนนที่คณะซาไกทำได้ คือ100 คะแนนครับ
ดีใจ
เฮียดีใจมันลมอ่ะ
มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเนี่ย